รองเท้าก็ไม่ใส่ แล้วจะไปไหนคะ น้องมินจู น้อง น้องจะไปไหน ไปไหนคะ รองเท้าก็ไม่ใส่นะน่ะ เอา เอา แล้วจะไปไหนมา ไป ไป มาทางนี้ มิน มาทางนี้ โอ้ย ไปไปดูตาเอาข้าวให้น้องเป็ดไป ไป ดู กล้วยไข่เครือนี้ กล้วยไข่เครือสวยๆเหลือเครือเดียวนี่แหละ เอาไปไปไป ไปลูก ไปเดินเดินเดินไปนู่น ไปค่ะ ไป โอ้ยไม่ไม่ต้องอุ้มเลย ถ้าหนูอุ้มน้องนี่หนูเดินไม่ได้เลยไป ดูค่ะ ปล่อยน้องเป็ดออกมา ผักชีใบเลื่อย ต้นใบยาวยาวดูต้นของเขาอะนี่ นี่ดอกเม็ดของเขา แล้วต้นเล็กๆขึ้นเต็มไปหมดเป็นผำ เนี่ยค่ะ ถ้ามีน้องเป็ดน้องไก่เนี่ย ผักพวกเนี้ย ที่ติดดินแบบเนี้ย มันจะไม่ได้กินถ้าเราไม่ล้อมต่างหาก เอา คิดว่าเราจะล้อมไก่หรือเราจะล้อมผัก <laughs> มีอยู่สองอย่างเราจะล้อกักบริเวณไก่เป็ดหรือเราจะล้อมผักไว้กิน เนี่ยค่ะ แปลงยาวไปนู่น ผักชีใบเลื่อยเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ๆสวยๆน้องเป็ด กินเรียบร้อย ต้นเล็กๆเต็มไปหมดเป็นผำๆเรียบร้อย คิดว่าจะให้เป็นไอ้ผักชีใบเลื่อยให้ขึ้นเต็ม น้องเป็ดมาเรียบร้อย เนี่ยค่ะกำลังขึ้นเลยเนี่ยค่ะ ผักชีใบเลื่อยทั้งนั้นนะคะ ชีใบเลื่อย นะคะ เยอะแยะไปหมดน้องเป็ดตีนเปๆเนาะตีนแบนๆ เหยียบ นู่นค่ะเขายังไม่ได้กินอาหารงุ่นง่านเดินกันให้ พ่านไปหมด ซุกซักซุกซักหากินเป็นไส้เดือนออกมานี่ไม่เหลือกินหมดไส้เดือนออกมาตายเนาะ เดือนพฤศจิกาละนะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ พืชผักสวนครัวไม่เหลือค่ะถ้าเราไม่ล้อม ล้อมแบ่งเป็นโซน อ่าตัวนั้นตัวผู้กับแก๊บโอ้ยตูดงอนงอน อ้าว อ่า นั่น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 ตัวตูดจนจนเนี่ยตัวผู้แน่เลยเนี่ย หางงอนงอนแล้ว เสียงออกเงียบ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  ตัวตัวเมียเยอะค่ะ แน่ อ่า อืมนี่ไงไก่น้อยก็ออกมาได้กินมดกินแมงกินปวก กินมดกินแมงกินปวกกินผักกินหญ้าค่ะ เขาจะได้กินอาหารแบบ แบบนี้ก็จะโตดี ถ้าเราขังไว้แบบนั้นค่ะถ้าอาหารไม่พออาหาร ไม่พอให้เขานี่เขาก็จะ ขนยาวๆตูดปอดๆทยอยตายค่ะเนี่ยค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะคุณผู้ชมอากาศอากาศเริ่มหนาวแล้ว บรรยากาศเริ่มดีแล้ว เอามาดูน้องเป็ดกิน เนี่ยค่ะ ดูเขากิน ดู ผักชีใบเลื่อย ป๊าดอย่างงามคุณผู้ชมขา ดู กินได้กินดีกินคักกินเนแฮบกินตาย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  ปาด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 เฮียนเต้เลไล ต้นเล็กๆน้อยๆนี่นี่ กำลังขึ้นเต็ม ป้าบัวยิ้มย่องผ่องใสว่าผักชีใบเลื่อยจะขึ้นเต็มที่ไหนได้น้องเป็ดมา ลาบเรียบ เรียบเต้ เอา น้องมินจู มีแมวน้อยตัวหนึ่งหลงมาด้วยก็เลยว่าจะเลี้ยงไว้ แล้วน้องมินจูเป็นไรลูก ฮะ เป็นไรคะ ก็อุ้มน้องดีๆสิแล้วว่าตั้งชื่อให้ว่าน้องมีทรัพย์ อืมอืม น้องมีทรัพย์เอาอุ้มน้องดีๆลูกอุ้มน้องดีๆเอามือตุ้มตูดน้องด้วยเอาตุ้มตูดเออเออ น้อง อ่ะอ่ะก็ปล่อยให้น้องเดินอืม อืมอืม เด็กกับหมากับแมวน้อยเนาะ
ไหนลูกฟอร์จูนจับมาอุ้มดีๆลูกฟอร์จูนนี่เล่นนุ่มนวลนุ่มนวลแต่น้องนี่โอ้โห กระแทกเอากระแทกเอา ไหนน้องมีซับลูก ไหนดูสิ
น้องเรียน
ดู มีซับ
น้องเรียนอะไร ครูไก่อ่ะ เดี๋ยวมันจะกัดเรานะเนี่ย
มินจูมินจูลูก
ถอยหลังไป
มินจูเล่นเบาๆ โอ้โหให้น้องให้น้องกินกินข้าวเหรอลูก
โอ๊ยหนังเนี่ยเหรอเนี่ย